หมู่บ้านแสนสงบสุข บ้านพี่ฝน
วันนี้อากาศแจ่มใสจังเลยเหมาะกับการออกไปเล่นนอกบ้านว่าแต่ปุ๊กปิ๊กกับพี่เอกอยู่บ้านหรือเปล่านะ ไปหาที่บ้านดีกว่าปุ๊กปิ๊กกับพี่เอกอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามแค่นี้เองเปิดประตู แต่เดี๋ยวก่อนปิดประตูด้วยเพื่อความปลอดภัย มาแล้วมาแล้วปุ๊กปิ๊กพี่เอกอยู่บ้านหรือเปล่า
สนุกจังเลย สนุกจังเลย
โอ้โหเสียงดังมาแต่ไกลอยู่นั่นไงเจอแล้ว
ปุ๊กปิ๊กระวังหล่นลงมานะ
อยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่นี่พี่ฝน
เล่นอะไรกันอยู่อย่างนั้นเหรอ
พี่เอกกำลังนั่งเล่นชิงช้าอยู่
มาทางนี้ก่อนแล้วเข้าพี่ฝนมีความคิดอะไรหลายอย่างเลยละวันนี้นะ
รอด้วยรอด้วยมีอะไรกันเหรอ
วันนี้พวกเรานะมาเล่นซ่อนแอบกันดีไหมอ่ะ
เล่นซ่อนแอบกันเหรอพี่ฝน
ใช่เพราะว่าวันนี้อากาศแจ่มใสเหมาะกับการเล่นซ่อนแอบมากเลย
ถ้างั้นเราก็ เราก็จะต้องเริ่มเล่นกันได้เลยนะ
ใช่แต่แบบว่าพี่ฝนมีกติกาเล็กน้อย
กติกาอะไรอ่ะ
กติกาแบบว่าที่จะต้องเล่นซ่อนแอบวาดรูปไง
ซ่อนแอบวาดรูปชัยโยชัยโย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงิ
ย งชุบ
ชุบ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ช
ชุบั
บ
พี่เอกออกช้า
อ้าวพี่เอกเป็นเหรอ
ใช่พี่เอกต้องไปแล้วล่ะตอนเนี้ย
งั้นไม่เป็นไร สองคนนั้นไปแอบก่อนได้เลยนะ
ได้เลยได้เลยแบบนี้พี่เอกจะต้องตามหาพวกเราไม่เจออย่างแน่นอนใช่ไหมปุ๊กปิ๊ก
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันรีบไปแอบก่อนดีกว่า
แล้วพวกเราก็จะไม่บอกด้วยว่าพวกเราเนี่ยน่าจะวาดรูปเป็นอะไร
หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเริ่มนับแล้วเหรอ
ไปแล้วฉันไปแอบก่อน
ปุ๊กปิ๊กนายอย่าลืมวาดรูปนะ
ไม่ต้องกลัวฉันวาดรูปได้เก่งอยู่แล้ว
นายจะวาดรูปอะไรฉันถาม
ไม่บอก
ไม่บอกเหรอ
ใช่แล้ว
งั้นฉันก็ไม่บอกเหมือนกันงั้นเอาอย่างนี้นะตอนนี้พวกเราจะต้องไปซ่อนแล้วก็วาดรูปด้วย
เจ็ดแปดเก้า
เดี๋ยวก่อนพี่เอกพี่ฝนยังไม่ได้ซ่อนยังไม่ได้วาดรูปล่ะ ตรงนี้ดูท่าทางน่าจะปลอดภัยมองไม่เห็นอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นจะเริ่มวาดรูปแล้วล่ะนะ
สำหรับฉันแล้วรูปที่ฉันวาดเนี่ยไม่มีใครรู้แน่นอน
ไม่มีใครรู้อย่างนั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
<laughs>
ฉันก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้จะต้องวาดโครงร่างออกมาก่อน
สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า
เดี๋ยวก่อนนะไปถึงเท่าไหร่นะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันให้นับเท่าไหร่เนี่ย
นับถึงสิบก็พอตอนนี้พี่ฝนกำลังวาดโครงร่างอยู่
พี่เอกนับไปเรื่อยๆเลยนี่นี่เดี๋ยวฉันต้องวาดแบบนี้ขึ้นมาด้วยนะ
โอ้โหปุ๊กปิ๊กนายวาดไปถึงไหนแล้วนะ
<laughs> ฉันกำลังวาดเส้นอยู่
วาดเส้นอย่างนั้นเหรอโครงร่างเหรอ
ใช่ ใช่แล้วเดี๋ยวค่อยเติมสีทีหลัง
ค่อยเติมสีทีหลังอ๋อคิดเหมือนฉันเลยปุ๊กปิ๊ก
มันก็ต้องวาดแบบนี้อยู่แล้วเปล่า
งั้นตอนนี้ฉันตัดสินใจแล้ว ตอนนี้ฉันวาดโครงร่างเรียบร้อยฉันกำลังจะวาดรูปจมูกแล้วก็ปาก
ฉันวาดเสร็จหมดแล้วฉันระบายสีเลยแล้วกัน
นายวาดเรียบร้อยแล้วเหรอ
อ่ายังไม่ค่อยเรียบร้อยดีเท่าไหร่อ่ะ
งั้นตอนนี้ฉันขอวาดรูปปากแล้วก็ดวงตาแล้วก็จมูกก่อนก็แล้วกัน
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
เดี๋ยวก่อนพี่เอกจะนับไปถึงไหนกันแน่เนี่ย
ก็จนกว่าทุกคนจะวาดรูปเรียบร้อยนั่นแหละ
จริงเหรอ งั้นตอนนี้เดี๋ยวพี่ฝนขอใช้เวลาช่วงนี้ในการวาดรูปดวงตากุ๋งกิ่งก่อนนะ
ดวงตากุ๋งกิ่งหมายความว่าไงอ่ะ
นี่ไงตอนนี้กำลังระบายสีดวงตากุ๋งกิ่งอยู่
โอ้โหแสดงว่าพี่ฝนจะต้องวาดสิ่งมีชีวิตแน่นอน
อะสิ่งมีชีวิตอย่างนั้นเหรอ
ใช่เพราะว่าสิ่งไม่มีชีวิตจะไม่มีดวงตากุ๋งกิ่งไง
มีดวงตากุ๋งกิ่งเหมือนกัน
ฉันลงสีก่อนนะพี่ฝนนะ
ฮะนายลงสีแล้วอย่างนั้นเหรอปุ๊กปิ๊กทำไมนายวาดรูปเร็วจังเลย
ฉันไม่ได้วาดรูปเร็วแต่ว่าฉันวาดรูปเก่ง
แต่ว่าตอนนี้ฉันกำลังวาดดวงตาเปล่งประกายแล้วก็จะมีขนตาสุดน่ารักด้วย
อันนี้ผิวจะมีสองสีสองโทน
นายกำลังวาดรูปอะไรอยู่นะปุ๊กปิ๊ก
ก็บอกแล้วไงว่าไม่บอกนะ
<laughs> จะไม่บอกสักหน่อยนึงเหรอ
เขากินผลไม้เป็นอาหาร
กินผลไม้เป็นอาหารยีราฟเหรอ
ไม่ใช่ละยีราฟกินหญ้า
ยีราฟกินหญ้าที่ไหนเขากินต้นไม้ต่างหาก
กินหญ้ากับใบไม้ข้างบนไม่เคยเห็นเขาตอนกินหญ้าสิท่า
อืมถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวฉันจะใบ้ให้นายเหมือนกันก็แล้วกัน
ใบอะไรของพี่ฝน
เนี่ยนะ ฮิปโปของฉันเขาก็จะกินผลไม้เป็นอาหาร
นั่นไม่ได้เรียกว่าใบละ
<laughs> เดี๋ยวก่อนฉันไม่ได้บอกอะไรสักหน่อยทำไมอ่ะ
ก็บอกมาว่าฮิปโปแล้วนี่นะ
ไม่ได้บอกสักหน่อย
จริงเปล่า
จริงนายรู้ได้ไงนายทายถูกเหรอ
งั้นลองเลื่อนคลิปกลับไปดูดีไหม
<laughs> ไม่ใช่ฉันไม่ได้บอกอะไรสักหน่อยแล้วที่สำคัญนะตอนนี้ฉันวาดดวงตากุ้งกิ่งแล้วก็ระบายสีลงสีเรียบร้อยแล้ว
จริงเปล่า
จริงแต่แบบว่าหลังจากนี้นะฉันอาจจะต้องวาดเขาเรียกว่าอะไรนะโบ
ทำไมต้องมีโบด้วยล่ะ
ก็จะได้รู้ว่าน่ารักไง
ฮะมีโบแล้วคือน่ารักใช่เปล่า
ใช่มีโบสีแดงอยากจะบอกว่าน่ารักมากๆเลยล่ะขอบอก
อืมงั้นพี่ฝนวาดโบไปแล้วกัน
ได้เลยตอนนี้พี่ฝนกำลังลงสีแล้วก็แรงเงาอยู่
สามร้อยสี่สิบแปด
เดี๋ยวเดี๋ยว
สามร้อยสี่สิบเก้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เอกแป๊บหนึ่งก่อนนะพี่ฝนกำลังวาดรูปโบแล้วก็ลงสีเรียบร้อยแล้ว
จริงๆของฉันก็วาดเรียบร้อยแล้วอะนะ
นายกำลังทำอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
ก็รออยู่รออยู่
รออยู่ งั้นตอนนี้พี่ฝนตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจว่าอะไรอ่ะ
เมื่อเราลงสีเรียบร้อยแล้วแล้วก็ระบายใบหน้าดวงตากุ้งกิ่งเรียบร้อยแล้ว
แล้ว
เราจะต้องแปลงร่างกันแล้วล่ะ
แปลงร่างทำไมอ่ะ
แปลงร่างซ่อนแอบไง
อ๋อเข้าใจแล้ว
แปลงร่างซ่อนแอบแล้วล่ะนะแล้วที่สำคัญตอนนี้ตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วด้วย
มีตั้งชื่อด้วยเนี่ย
<laughs> ใช่แล้ว พี่เอกพวกเราวาดรูปเรียบร้อยกำลังซ่อนแอบอยู่มาหาได้แล้วนับถึงไหนแล้วเนี่ย
สามแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
หาได้แล้วใช่ไหม
หาได้แล้วแปลงร่าง พวกปิ๊กนายแปลงร่างแล้วหรือยัง
เรียบร้อยตั้งนานแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ฉันกำลังซ่อนแอบอยู่อยู่ในที่ที่ไม่มีใครมองเห็นอย่างแน่นอน
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่มั่นใจมากแล้วฉันนะนะวาดรูปได้น่ารักมากๆเลยด้วย
นี่ฉันอยู่เฉยๆยังมองเห็นเลยเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก่อน พี่เอกมาตามหาได้แล้ว
หาแล้วนะ
หาได้เลย
สามแสนกว่านี่นับไปนานมากเลยนะเนี่ย
ยังไงก็หาพวกเราไม่เจออย่างแน่นอน
อยู่แถวนี้หรือเปล่านะ
ไม่อยู่ไม่มีใครอยู่
ซ้ายไม่มีขวาไม่มี
ไม่มีใครอยู่
ตรงนี้มีหรือเปล่า
ไม่มีหาไม่เจอ
อืมตรงต้นไม้นั่น นั่นรังผึ้งเหรอเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กนายอย่าเสียงดังนะ
ฉันไม่เคยเสียงดัง
ฉันมองเห็นพี่เอกด้วย
เหมือนจะเป็นแต่ไม่น่าจะใช่หรอกน่าจะรังผึ้งแหละ
ใช่จะต้องเป็นรังผึ้งอย่างแน่นอนแหละ
ตรงนี้มีหรือเปล่านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแย่แล้วเขากำลัง
ต้นไม้นี้มีหรือเปล่านะ
เขากำลังใกล้เข้ามาเพราะฉะนั้นตัดสินใจแล้ว
ทำไมได้ยินเหมือนคนวิ่ง
ไม่มีใครวิ่งอยู่แถวนี้
เหมือนคนวิ่งมาทางนี้เลย
ไม่มีไม่มีจริงๆ
ไม่มีจริงๆด้วย
ใช่ไม่มีจริงๆด้วย
ถ้าไม่มีจริงๆงั้นต้องอยู่ฝั่งนี้แน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแถวนี้ไม่มี
ต้นไม้นี่มีหรือเปล่าเนี่ย
ต้นไม้อย่างนั้นเหรอ
นี่ไง
ไม่มี
นี่ไง
ไม่เจอ
ไม่เจอ
บอกแล้วว่าไม่เจอพี่ฝนซ่อนเก่ง
ไม่เจอตรงนี้หรือว่าจะอยู่ในบ้าน
ไม่อยู่ในบ้าน
อยู่ตรงนี้หรือเปล่า อยู่ไหนนะ
อย่าเสียงดัง
ใครเสียงดัง
พี่ฝนอย่าเสียงดัง
ในบ้านมีหรือเปล่า
ไม่มีแบบนี้ไม่ได้การแล้วเราจะต้องรีบไปซ่อนที่อื่น ไม่มีใครมองเห็นเราอย่างแน่นอนเพราะเราซ่อนแอบอยู่ในเงาไม้
อยู่หลังกำแพงนี่แน่เลย
ตกใจตกใจไม่มี
ไม่มีจริงด้วย
เห็นไหมบอกแล้วไม่มี
หรือว่าอยู่หลังบ้านกันนะ
หลังบ้านไหนอ่ะ
ไม่มี
อย่าเสียงดัง
ไม่มีหลังบ้านอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่มีจริงๆบอกแล้วว่าไม่มีเห็นหรือเปล่า
งั้นไปดูหน้าบ้านดีกว่า
นั่นจะไปไหนอ่ะ
ทำไมตรงนี้มีรังผึ้งด้วยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแย่แล้วแย่แล้วปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊กพี่เอกไปทางนั้นแล้วนะ
ไปทางไหนอ่ะ
ไปฝั่งนายแล้ว
เมื่อกี้เหมือนเห็นรังผึ้งอยู่เลยนะเนี่ย อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ไม่เจอยังไงก็ไม่เจอ
ต้นไม้ตรงนี้ก็ไม่มี
ไม่มียังไงก็ไม่มี
บ้านล็อกด้วย
บ้านล็อกใช่แล้วถูกต้องแหละ
อยู่ไหนกันเนี่ย
แถวนี้ไม่มีอย่างแน่นอน
พี่ฝนกับปุ๊กปิ๊กจะต้องแอบอยู่ที่ไหนสักที่ที่พี่เอกมองไม่เห็น
ใช่ถูกต้องเลย
อืมว่าแต่ว่า เหมือนมองเห็นอะไรแวบๆ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไม่มีบอกแล้วว่าแถวนี้ไม่มี
นี่วนมารอบสองแล้วแต่ก็ยังมองไม่เห็น
เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่เจอ
เหมือนอยู่ตรงนี้นะ
อย่าเสียงดัง
งั้นเดี๋ยววนไปดูตรงนี้อีกรอบหนึ่ง
วนไปดูหน้าบ้านใหม่
นั่นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเหมือนมองเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
เหมือนรังผึ้งเลยแฮะ
พวกปิ๊กนายซ่อนดีๆนะ
ฉันอยู่ตรงนี้ตั้งนานไม่เคยคิดจะขยับไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนแย่แล้วแย่แล้วเหมือนกับว่าจะมองเห็นอะไรบางอย่างแล้วล่ะ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ปุ๊กปิ๊กหนีแล้วเข้า
ทำไมรังผึ้งวิ่งได้
หนีแล้วหนีแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อย่ามาทางนี้
ทางไหนฉันไม่รู้เรื่องหรอกฉันไปแล้ว
เดี๋ยวอย่ามาทางนี้ฉันบอกแล้วว่าอย่ามาทางนี้ไง
หลบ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 
แย่แล้วแบบนี้ดูท่าทางไม่ค่อยน่าจะดีเท่าไหร่เดี๋ยวฉัน
รอก่อน
ฉันไปซ่อนแอบก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่เจอ
อยู่ไหนเนี่ย
ยังไงก็หาไม่เจอ
หายไปไหนกันแล้วอ่ะ
หายไปเลย
เดี๋ยวก่อน
ไม่เจอ
นั่นอะไรอยู่บนหลังคา
เดี๋ยวไหน
อะไรอยู่บนหลังคา
ต้นไม้
นั่นฮิปโปอยู่บนหลังคางั้นเหรอ
ไม่ใช่
เอ้าแล้วนี่ก็มีอีกเนี่ย
แย่แล้วแย่แล้วฉันจะหนีไปทางไหนได้ขึ้นไปบนหลังคายังไงนะพวกปิ๊กฉันปีนขึ้นไปไม่ได้
ขึ้นไม่ได้หรอกมีแต่ฉันคนเดียวที่ขึ้นได้เพราะฉันเป็นแมว
เดี๋ยวก่อนนะฉันกระโดดขึ้นไปไม่ได้ของจริงทำไงดีพี่เอกกำลังวิ่งตามมา
เมื่อกี้เหมือนวิ่งมาข้างหน้านี่นะ
ไม่มีใครเห็น
เหลือแต่เจ้าฮิปโปที่อยู่บนหลังคาอ้าวนี่ไงนี่พี่ฝนนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แย่แล้ว
เจอแล้ว
แย่แล้วโอ้โหถูกจับได้จนได้
เผยตัวออกมาซะพี่ฝน
ไม่เผยตัว
จะไม่เผยตัวได้ไง
พี่เอกทายไม่ถูกหรอกว่านี่คือใคร
ก็ชื่ออยู่บนหัวอยู่เนี่ย
เอาจริงเหรอชื่ออยู่ข้างบนเหรอ
นั่นไง
งั้นตอนนี้ตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจว่า
เราจะต้องออกตามหาปุ๊กปิ๊กก่อน
เอาแล้วปุ๊กปิ๊กหายไปไหนแล้วอ่ะ
หายไปแล้ว
นั่นไง
หาไม่เจอหาไม่เจอ
พี่เอกเจอแล้วอยู่บนหลังคาอีกหลังนึงไปได้ยังไงเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก่อนไหนอ่ะ
นั่นไง
อ๋อนั่นไงเจอแล้วจริงด้วยงั้นตอนนี้ตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจอะไรอ่ะ
เราจะต้องออกตามหาปุ๊กปิ๊ก
นี่ฮิปโปหรือนินจาเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กนายลงมาได้แล้ว
ไม่ลง
ทุกคนเขาตามหานายกันเจอหมดแล้ว
ถึงเจอแต่ว่าไม่ได้มาโป้งแปะฉันเพราะฉะนั้นฉันไม่ลง
ลงมาได้แล้วปุ๊กปิ๊ก นี่ดีนะอยู่ในเกมถ้าไม่ได้อยู่ในเกมมีหวังหล่นลงมา
เดี๋ยวพี่ฝนบันไดอยู่ทางไหน
เดี๋ยวบันไดอยู่ทางนี้
พาขึ้นไปหน่อย
นี่นี่มาทางนี้เร็วเข้านี่นี่บ้านพี่ฝนเอง
เปลี่ยนร่างกลับมาได้แล้ว
ได้เลยนั่นไงปุ๊กปิ๊กฉันเจอนายแล้ว
นี่โป้งปุ๊กปิ๊ก
นี่ไงโป้งเลย
อ่าแพ้จนได้อุตส่าห์แอบลงมาทางนี้
ในที่สุดตอนนี้พวกเราก็หาทุกคนจนเจอแล้ว
เออฉันแพ้แล้วอ่ะ
ไม่แพ้หรอกไม่แพ้หรอกพี่ฝนต่างหากที่แพ้ก่อน
เออจริงๆฉันไม่ควรโดนจับได้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
ฉันเนียนมากเลยนะตอนแอบเป็นรังผึ้งตรงนั้นน่ะ
นายเก่งมากเลยแต่ว่าตอนนี้กลับคืนสู่ร่างเดิมได้แล้ว
ในที่สุดวันนี้เพจก็ชนะการเล่นซ่อนหาแล้ว
ใช่พี่เอกชนะแล้ว แต่ว่า
ว่าไงพี่ฝน
เพื่อนทายถูกหรือเปล่าว่าเราวาดรูปเป็นใคร
นั่นนะสิเพื่อนจะทายถูกไหมว่าพวกเราน่ะเป็นใคร